พอดีเป็นคนที่แบบมีผู้สูงอายุอย่างน้อยสองคนในบ้านใช่ไหมคะ หูไม่ค่อยดีแล้วก็ไม่ค่อยยอมรับด้วยว่าเป็นคนหูไม่ดี เล็กมีทั้งเครื่องช่วยฟังรุ่นนี้ อันนี้ Exxon ใช่ไหมคะ เล็กมีหลายรุ่นมากที่เล็กรีวิวมาประมาณ สี่ห้า แบบแล้ว แล้วตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งเล็กก็ดูรีวิวก่อนนะ ถ้าตัวไหนไม่ดีนะ รีวิวไม่ดีแล้วเสียงไม่ชัดไม่เอามา ตัวนี้ ตัวเนี้ยเกือบพันนะทุกคน แต่ว่ามันเขาบอกมันชัดแล้วแบบเออเสียงมันปรับลดดีจริง เล็กถึงซื้อ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆอยากจะซื้ออะไรมารีวิว ไม่ใช่ เล็กต้องทดสอบก่อน แล้วหูข้างนึงไม่ดีแล้วพี่สาวเล็กก็หูดับด้วย ก็ลองให้เขาใช้ดู เออ มันโอเค นี่ เดี๋ยวจะทดนี่แกะเลย อันนี้นะคะ มันจะเป็นแบบว่าซิลิโคน นี่ เขาให้มาสองชุดนะคะ อย่างนี้ แล้วก็จะมีแปรงทำความสะอาด แล้วก็มีไขควงงงใช่ไหมคะว่าไขควงไว้ทำอะไร ไขควงเขาเอาไว้ปรับ volume ทุกคนที่เล็กเล็กเล็กอ่านนะ ในคู่มือเล็กก็งงทำไมปรับ volume ต้องใช้ไขควง คือเขาจะเซตระดับให้เลยว่าแบบของใครต้องระดับเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันไม่ใช่แบบซี้ซั้วในการที่แบบปรับขึ้นปรับลงอะไรเงี้ย เออ แล้วเขาก็มีนี่ด้วยนะคะ นี่ accessory มาให้ มีสายชาร์จมาให้แบบนี้ นี่คู่มือเขามีอย่างนี้นะคะ แต่ว่านี่อันนี้นี่คือตัวจริงของเขาเลย นี่ทุกคน นี่แกะกล่องมาเลย อันเนี้ยเมื่อวานอะทดสอบให้พี่สาวว่าลองใส่แล้ว แกบอกว่าโอ้โหอย่างชัดอะเออตัวนี้ชัดจริงอันนี้เขาเปิดปิดง่ายๆ แต่ว่าต้องไขควง ไขควง ปรับ volume มันจะมีไขควงตรงนี้ เออเล็กปรับให้แกระดับที่แบบแกโอเคอะเพราะแกหูดับมาตั้งแต่เด็กไงคะ เฮ้ยรุ่นเนี้ย work เล็กอะเดี๋ยวจะลองให้แกเลย เพราะว่าเอ้ยตัวเนี้ยใช้ดีจริงๆ ไปสอบถามหลังบ้านหลายคนละ ที่เขาซื้อไป เขาบอกว่าเออใช้ดี เล็กก็เลยตัดสินใจซื้อเพราะมันเกือบพัน แล้วมาลองเออมันก็ดีจริงเนาะ เพราะว่ามันถ้าเกิดเกือบพันแล้วมันไม่ดีเราก็เสียดายตังค์ใช่ไหมคะ อืมขี้งกไง อันนี้เป็นแบบนี้เลยเขาเขาจะไม่เป็นแบบ อันนี้มันจะมีหูซ้ายหูขวานะแบบเนี้ยใส่เข้าไป ไม่หลุดด้วยนะ เนี่ยไม่หลุดเลย เบาด้วย มันไม่รู้สึกเหมือนมีอะไรกดทับหูเลยค่ะ ตรงเนี้ยเขาจะมีที่ชาร์จ ชาร์จครั้งแรกประมาณเท่าไหร่อ่ะสิบสองชั่วโมงมั้ง ในเนี้ยที่เขาเขียนนะ นี่เขาจะมีแบบนี้เลยทุกคนเห็นไหม นี่แบบนี้ เปิดให้ดูกันไปเลย เฮ้ยตัวนี้ใช้ดีจริง ยอมรับ ไม่ค่อยมีปัญหาด้วยนะ เท่าที่เห็นรีวิวห้าดาวเยอะนะ เล็กแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ใครสนใจเล็กแปะพิกัดให้แล้วนะคะ